ถ้าไม่มีใครส่งการบ้านถ้างั้นเดี๋ยวหลวงพี่ สรุปเรื่อง ผ้าป่า Wi-Fi ก่อนแล้วกันนะโยมนะ ว่าเราความคืบหน้าไปถึงไหนละ เมื่อตอนกลางวันหลวงพี่ทิ้ง ลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับ พอดี ช่วงวันของวันนี้มันค่อนข้างยุ่ง หลวงพี่แบบค่อนข้างยุ่งนะครับ เมื่อวานนี้จริงๆเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานละ 3BB มาที่วัดหลวงพี่ก็เลยให้เขา มาติดให้เสร็จเลย นะครับ เอ๊ะทำไมมันไม่เลื่อนอ๋อเลื่อน อันนี้ก็ดูรูปไปแล้วกันนะครับเขาก็ลากสาย fiber optic มาติดที่วัดให้ละ ก็โยมเฟิร์สอยู่ด้วยเมื่อวานก็เลยลองกันเลย นะครับ มันมีอีกไหมเนี่ยรูป เมื่อวานเนี่ยงานเมื่อวานเนี่ยก็คือ ของ 3BB เขามาติดไอ้เจ้าตัวเราเตอร์ตัวนี้ตัวเดียว งานของเขานะครับแล้วก็เอาสายไฟเบอร์มาจำแล้วก็ติดเราเตอร์ตัวเดียวแล้วเขาก็เซตอะไรของเขาเนี่ย แล้วเขาก็ให้หลวงพี่โหลดแอปของ 3BB มา คราวนี้ อันนี้ในส่วนของ 3BB ของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้หลวงพี่จ่ายตังค์ล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วเดือนนึง อันนี้ส่วนของ โยมเนี่ยส่วนของอุปกรณ์ที่ซื้อมา3ตัว เมื่อวานก็เลยให้โยมเฟิร์ส ตั้งค่าข้างในแล้วก็ลองเอาไปตั้งดูละตั้งแค่แต่ว่าตั้งค่าเนี่ยสามตัวเลย แต่ว่าทดลองเอาไปเสียบ ปลั๊กแล้วก็ตั้งไว้เฉยๆตั้งไว้หลังแอร์มั่งตั้งไว้บนกล่องบนโต๊ะอะไรบ้างอะไรเงี้ยยังไม่ได้ติดนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนติดตั้งเดี๋ยวเราค่อยมาว่าจะติดฝาผนังหรือว่าจะทำเป็น หิ้งพระกันดี หรือว่าจะใช้วิธีไหนนะครับ ก็ทดลองแล้ววันนี้ก็เลยพอดี มีงานประเมิน5 ส.มาด้วย ก็เลยได้ใช้เลย นะครับ เนี่ยโยมเฟิร์สเขาก็ทำประกันทำอะไรให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยอันนี้หลวงพี่จ่ายไปเรียบร้อยแล้วของเดือนแรก อันนี้หลวงพี่เอาตังค์หลวงพี่จ่ายนะ แต่ไม่เป็นไรนั่นแหละหลวงพี่ออกให้ นะครับ อันนี้หลวงพี่เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพราะว่าถ้าไม่เคลียร์เนี่ย มันจะเจ้าหน้าที่เขาจะเข้ามาไม่ได้ อันนี้ก็เดี๋ยวส่วนเรื่องติดตั้งเนี่ยที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยนัดวันกันว่าเราว่างวันไหนเดี๋ยวค่อยมานั่งทำเลยก็ได้ครับ เอาสว่านเอาอุปกรณ์มานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่
ครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยหลวงพี่ก็ทดลองกับโยมเฟิร์สแล้วลองเอาติดแค่2ตัวเนี่ยมันไปไกลได้ถึงศาลาโดมที่วางเอาไว้เลย
อืม
คือจุดที่คนเยอะๆ3จุดเดี๋ยวพี่จะให้ดูภาพนะครับว่าจุดคนเยอะๆ3จุดเนี่ย มันมีตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวพี่หารูปก่อนโอเค เดี๋ยวพี่เจอรูปละ ดู แผนที่เลยนะครับ คราวนี้ไอ้นี่คือจุดแรก จุดแรกเนี่ยที่ 3BB เขามาติดเนี่ยมันคือจุดนี้นะครับ มันคือจุดเล็กๆตรงเนี้ยนั่นแหละมันจะมีห้องเล็กๆจำได้นะครับโยมที่เป็นห้องแอร์เล็กๆที่มีเก้าอี้โต๊ะไม้สักอยู่ครับ ตรงเนี้ย
ครับ
ที่รถมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เขาก็ติดอยู่ในห้องตรงเนี้ย คราวนี้โยมเฟิร์สหลวงพี่กับโยมเฟิร์สก็เลยเอาตัวเราเตอร์ไออันที่เราซื้อมาใหม่ ไอ Wi-Fi 6 ครับตัวละ 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 นะครับหลวงพี่ก็เลยติดไว้ในเนี้ยจุดหนึ่งเพราะจุดนี้คือศาลาใหญ่ใช่ไหมครับที่เรามาปฏิบัติธรรมกัน ศาลาเนี่ย มันจุคนได้ ก็เกิน100นะครับ ถ้านั่งนะ เพราะว่าเคย นั่นแหละเคยรับคนละ90 100กว่าเนี่ยเกือบ200เนี่ยมันรับได้ อันนี้จุดเนี้ยคนมันจะเยอะที่สุดละก็ทดลองละคือในอาคารเนี่ยมันครอบคลุมหมดละ คราวนี้ส่วนตรงเนี้ยที่เป็นกุฏิพระตรงเนี้ย แล้วเป็นศาลาเล็กที่เรามานั่ง รับสังฆทานกันบ่อยๆกันได้ไหมครับแล้วก็ข้างๆก็เป็นกุฏิพระใช่ไหมครับส่วนอันนี้ก็ ที่จอดรถด้านหน้าก็คงจะไม่มีใครไปเล่น Wi-Fi แถวๆนั้นนะครับอันนี้ก็ส่วนอันนี้ก็ถนน ของ ตำบลพิมพา จุดเนี้ยโยมเฟิร์สก็เลยเอามาติด ในนี้เหมือนกันตอนนี้ส่วนกุฏิหลวงพี่อยู่กุฏินี้ เพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็ใช้ Wi-Fi จากจุดนี้มันก็ทวนสัญญาณมาอันนี้แล้วหลวงพี่มาใช้ตรงนี้อีกทีใช่ไหมครับตอนเนี้ยลองทดลองแล้วครอบคลุมกุฏิพระแทบจะทั้งหมดละ ตอนนี้ก็เลยเหลือแต่จุดเนี้ยที่โดมเนี่ยเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะมีคนอยู่เยอะๆกับคนอยู่เยอะๆตรงนี้ แต่โดมตรงนี้มันจะเป็น outdoor อยู่ คราวนี้ไอ้ outdoor เนี่ยมันไม่มีอะไรกั้นใช่ไหมครับเป็นปูนเนี่ยน่าจะส่ง คุมแถวแถวแถวเนี่ยแถวแถวศาลาริมน้ำแถวเนี้ย แทบจะได้หมดแล้วก็อย่างที่โยมเขียนบอกว่าอันนี้คือตรงเนี้ยเส้นแบ่งตรงเนี้ยคือวัดข้างๆครับอันนี้เป็นวัดเหนือนะครับ หลวงพี่ก็เลยมาติดตรงนี้แล้วมันจะทะลุไปถึงวัดเหนือเลย ตรงนี้ครับเนี่ยอันนี้ของวัดเหนือที่เห็นเป็นหลังๆเนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ยนี่คือกุฏิพระทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นหลวงพี่มาติดตรงนี้ในโดมเนี่ยมันจะกระจายไปถึงทะลุไปถึงวัดเหนือเลย
เผื่อแผ่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ดีงามเลยค่ะ
ไปถึงวัดเหนือเลย แต่ว่าตรงเนี้ยเราเตอร์ตรงเนี้ยหลวงพี่ยังไม่ได้มาติดนะครับเพราะว่า มันไม่มีที่วาง <laughs> มันนั่นแหละมันเป็นแต่แท่งเหล็กแท่งเหล็กอย่างเดียวเลย คราวนี้อันนี้ก็เหลือแต่เรื่องติดตั้งแล้ว นะครับ
ดีดีเลยค่ะหลวงพี่ได้สองวัดเลยค่ะ
เหลือแต่เราเจาะละเจาะปูนเจาะเหล็กละ แล้วก็อันนี้เหลืออีกงานนึงนะครับที่ หลวงพี่จะให้ดู เดี๋ยวขอหารูปภาพก่อน เดี๋ยวรอสักครู่นะโยม มันมีรูปภาพอันนึง อันนี้ เดี๋ยวรอสักครู่อันส่วนอันนี้เรื่องสุดท้ายเรื่องสติกเกอร์ โยมปอบแปมแกรับงานทำสติกเกอร์ไป ก็อันเนี้ยคือหน้าตาสติกเกอร์เป็นแบบนี้เลย นะครับ
อืม
ก็ประมาณ50แผ่นได้มั้งก็ตอนเนี้ยหลวงพี่ก็เลยใช้ user นี้กับ password นี้เลย 1 ถึง 8 แล้วก็เดี๋ยวถ้าสติกเกอร์มาเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปแปะตามประตูบ้างตามเสาอะไรพวกนี้ครับก็พยายามแปะตรงที่จุดที่คนอยู่ครับ ส่วนวัดเหนือก็ส่วนใหญ่พระวัดเหนือเนี่ยเขาก็ถ้าพระวัดใต้ไม่พอ ก็นิมนต์พระวัดเหนือมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านรู้อยู่แล้วล่ะท่านพอท่านเห็นอันนี้ท่านเห็นอันนี้ก็น่าจะง่ายอ่ะแต่เราคงไม่ใช่เรื่องยาก นะครับอันนี้ก็ มีแค่นี้แล้ว คราวนี้ มาเดี๋ยวหลวงพี่ต้องคุยกับเหรัญยิกว่าปัจจัยเหลือเท่าไหร่ นะครับ ก็จะได้จ่ายค่าบริการรายปีไปเลยจ่ายไปเลยล่วงหน้าปีนึง มัน ตอนที่หลวงพี่จ่ายไปเนี่ยเดือนหนึ่งมัน เท่าไหร่เอ่ย 1,000 เท่าไหร่นะ 1,200 กว่าบาทมั้งถ้าหลวงพี่จำไม่ผิดนะ อันนี้หน้าตาตัว เราเตอร์ที่ตัว repeater ที่เรา ไปซื้อมา3ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เดือนหนึ่งมันจ่าย 1,284 บาท แต่ถ้าเราจ่ายรายปีเนี่ย12 เดือนเนี่ยมันเหลือ เท่าไหร่นะ 1,180 กว่าบาทนะลดไป100 นึง ลดไปเดือนละ100 เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหลวงพี่ลองปรึกษากับโยมจีอยู่เพราะว่ามันจะต้องจ่ายประมาณ 14,000 ได้มั้ง จ่ายค่าบริการล่วงหน้าเพราะหลวงพี่โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็แจ้งให้ทราบ มีใครจะเสริมอะไรไหมครับ ก็เดี๋ยวพอตอนที่เราจะมาปฏิบัติโยมก็จะได้ใช้กันด้วยนะ ตอนทริปสิ้นปีนี้ ก็ได้ใช้แน่นอน มีท่านใดจะเสริมอะไรไหมครับ หรือว่าสงสัยอะไรสอบถามได้นะครับ โยมเขียดบอกว่ายอดเยี่ยมนี่คือตั๋วเครื่องบินใช่ไหมโยม
น่าจะหมายถึงที่ไปอีกวัดหนึ่งค่ะ
<laughs> อันนี้ค่าตั๋วเครื่องบินนั่นแหละเดี๋ยวหลวงพี่ควักจ่ายเองนะโยมอันนี้เดี๋ยวต้องไปถามโยมก้อยเพราะว่าโยมก้อยเป็นไวยาวัจกรให้หลวงพี่เขาเป็นคนถือตังของพี่อยู่ อะไรโยมเขียนเขาบอกสองวัดสองวัด นะคราวนี้ไอ้เจ้าอินเทอร์เน็ตที่หลวงพี่ขอมาเนี่ยมันเป็น speed 1,000 กิกนะครับ1,000 กิก1,000 กิกอัพโหลดกับดาวน์โหลดได้1,000 กิกนะครับ แต่ที่คราวนี้มันรองรับ
ไม่ใช่1,000กิกครับพระอาจารย์1,000 เมกครับ
ใช่ใช่นั่นแหละ1,000 เมกนะครับ คราวนี้มันอยู่ที่อุปกรณ์ของเรานะครับถ้าอุปกรณ์เรารองรับ Wi-Fi 6 ได้มันก็จะวิ่งเต็ม speed นะครับ ถ้าสัญญาณดีนะครับแต่ของโยมเฟิร์สที่ทดลองวันนั้นวิ่งประมาณสัก 200-300 ได้มั้ง
ได้ครับ ถ้าเป็นตัวเราเตอร์หลัก ที่ไม่ใช่ repeater จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 300 เมกครับ <coughs> แต่ถ้าตัวเป็นตัว repeater เนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ 200 เมกครับ
แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์เก่าๆอย่างที่ทดลองดูละวิ่งประมาณ 20-30 ได้ประมาณสัก50 เมกได้มั้งประมาณ50 เมก 40-50 เมก ก็น่าจะพอใช้งานแล้วนะครับก็น่าจะแบ่งกันได้นะ ครับเพราะตัวนี้มันสูงสุด มันรับได้250ประมาณ250เครื่องได้มั้งครับ พร้อมๆกัน คือเดี๋ยวพอตอนงานพระราชทานเพลิงศพเนี่ยคงจะได้ใช้เพราะว่าคนน่าจะเยอะ ก็เดี๋ยวเราไปทดลองตอนนั้นอีกทีนะครับ ส่วนวันนี้ก็ทดลองไปบ้างแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าวันนี้คนไม่ได้เยอะคนประมาณสัก40ได้
ครับ
ใครมี คำถามสงสัยหรือว่าจะให้แนะนำหรือติชมอะไรว่าเลยนะครับ เนี่ยหลวงพี่บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีค่ะกับ อนุโมทนาสาธุกับหลวงพี่ด้วยค่ะ
หลวงพี่บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเหลืออีกงานหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราไปเจาะติดให้มันเป็นทางการเรียบร้อยเดินสายทำอะไรทำปลั๊กพ่วงอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวทำหนังสืออันนึงของเราเลยนะครับอันนี้คือหนังสือที่เราจะเอาไป เป็นทางการที่วัดเลยนะครับว่าเรากลุ่มเรา รวบรวมอะไรมาบ้างแล้วเราก็มีเจตนาอะไรนะครับแล้วก็ทำเพื่ออะไรนะครับทำเป็นหนังสือแล้วเดี๋ยวให้ตัวแทนไปมอบให้กับรักษาการเจ้าอาวาสนะครับ จะได้เป็นทางการไป นะครับ
เกิดปิติค่ะหลวงพี่ยิงนกนัดเดียวได้สองตัวเลยค่ะได้สองวันเลยอยู่ก็เซนซิทีฟปิติขึ้น
ก็จบแล้วนะครับประชุมเรื่อง Wi-Fi 6เรื่องผ้าป่า Wi-Fi มีใคร จะแนะนำอะไรเพิ่มไหมครับ
แถวนั้นมีวัดอีกไหมคะหลวงพี่หรือว่ามีแค่สองวัดติดกัน
เอาแบบสองวัดควบกันเลยใช่ไหมโยมโอ้ยบ้านโยมแถวนี้ก็น่าจะได้อะเพราะว่าถ้ามาวัดมันเห็นสติ๊กเกอร์อยู่แล้วก็น่าจะทราบอยู่ ตอนแรกหลวงพี่
ดีค่ะที่แบบ
ว่าจะ
เลือกสัญญาณแรง
ตอนแรกหลวงพี่ว่าจะไม่เอา password ละ แต่ว่าเดี๋ยวกลัวมีปัญหาแบบ มันเข้าง่ายแล้วเดี๋ยวใครมาวางอะไรแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหานั่นแหละข้างหน้า ก็เลยถ้างั้นใส่ password ไปนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ๆดีค่ะเพราะว่าจะได้คนที่มาที่วัดเห็นนะคะเขาจะรู้ถ้าคนไม่เคยมาวัดก็จะไม่รู้ค่ะ
ครับ ก็จบแล้วนะครับเรื่องผ้าป่า Wi-Fi มีใครติชมอะไรเชิญได้เลยนะครับ